มากำหนดนิยามใหม่ของคำว่าพักด้วยตัวคุณเอง
กับคอนโดใหม่ให้พื้นที่ส่วนกลางที่มากกว่า ให้การพักผ่อนที่หลากหลาย จะเดินทางไปเอกมัยทองหล่อก็ใกล้แค่อึดใจ
และที่นี่คือ SUPALAI PARC เอกมัย-พัฒนาการ ครับ
In the morning, looking at me from that point of view. Lightning in a bottle, I've been.
วันนี้ผมกับคุณนายพาทุกท่านมาอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการ SUPALAI PARC เอกมัย-พัฒนาการ คอนโดใหม่จากศุภาลัยที่จะทำให้คุณค้นพบนิยามใหม่ของคำว่าพักครับ
ที่นี่คือคอนโดแนวใหม่ที่ให้คุณพักได้อย่างเต็มที่ บนถนนพัฒนาการทำเลที่น่าอยู่อาศัย จะเดินทางไปไหนมาไหนก็คล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นเอกมัยทองหล่อ เพชรบุรีอโศกแค่ปรื๊ดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
เท่านั้นไม่พอครับ ที่นี่ยังใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนฉลองรัชและใกล้กับ Airport Rail Link ประมาณ 700 เมตร และยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อการพักได้อย่างลงตัวครับ
โครงการSUPALAI PARC เอกมัย-พัฒนาการ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่พัฒนาการ โดยที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม high-rise 2 อาคาร ซึ่งอาคาร A สูง 30 ชั้น และอาคาร B สูง 27 ชั้น มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 1,642 ยูนิต โดยแบ่งเป็นยูนิตพักอาศัย 1,635 ยูนิต และร้านค้า 7 ยูนิต ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ประมาณ 13 ไร่กว่า พร้อมกับที่จอดรถประมาณ 60% ค่ะ
ส่วนกลางของที่นี่จะทำให้คุณทั้งสนุกและผ่อนคลายในแบบ Active Passive และ Recreation ให้คุณเป็นคนกำหนดนิยามของคำว่าพักด้วยตัวคุณเอง เริ่มที่รอบอาคารนี้เลยนะครับ โครงการจะมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่สุดร่มรื่นกว่า 4.5 ไร่ แบ่งเป็น 3 โซน มีทั้งโซนด้านหน้า ใจกลางโครงการ และด้านหลังโครงการเลยครับ
อย่างส่วนด้านหน้านี้นะคะก็จะมีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ ซึ่งเราเรียกว่า French Parkland มีการเก็บต้นไม้ดั้งเดิม มีน้ำพุ มีไอเฟลพาวิเลียน จำลองฐานของหอไอเฟลมาเป็นศาลาพักผ่อน ส่วนนี้ยังเปรียบเสมือนเป็น buffer กรองเสียง กรองมลภาวะจากพื้นที่ภายนอก และเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้เราด้วยค่ะ
ถัดมาใจกลางโครงการตรงนี้นะครับจะเป็น Lakeland ถือเป็น lake park ขนาดใหญ่ ที่เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้ใจกลางโครงการนี้ได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ มี waterside ที่นั่งริม lake chill ๆปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบนี้ตามหมู่บ้านโครงการใหญ่ๆนะครับแต่นี่คอนโดเรามีแบบนี้ด้วยว้าวมากๆเลย เหมือนกับเป็นการนำสวนสาธารณะขนาดใหญ่มาย่อส่วนไว้ที่นี่เลยครับ
มีลานกิจกรรมแบบ Amphitheater มีที่นั่งแบบ Sunken Courtyard น่ามานั่งเล่นเดินเล่น มาวิ่งเล่นออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ โดยที่รอบโครงการนี้นะ ถ้าเรามาเดินหรือมาออกกำลังกาย มี jogging track รอบๆนี้ทั้งหมดจะมีความยาวรวมถึง 950 เมตรเลยค่ะ
และด้านท้ายโครงการครับก็จะเป็น Forest Land สวนป่าสุดร่มรื่น มีลูกเล่นเป็นพื้นเนินเล่นระดับ ให้ลูกบ้านได้มาวิ่งออกกำลังกายแบบ active กันไปเลยนะครับ และที่ด้านหลังโครงการนี้ยังมีประตูสำหรับคนเดินเท้า ให้ได้เดินออกไปผ่านถนนกำแพงเพชร 7 ได้ด้วยครับ
สำหรับอาคารก็ออกแบบมาได้อย่างมีเอกลักษณ์ มีการใช้ Arc Layer ที่มีการซ้อนทับกัน ทั้งฐานอาคาร ตัวสีอาคาร และยอดอาคาร ต่อไปมาชมส่วนกลางอาคารพักอาศัย A กันค่ะ ที่ชั้น 1 จะมีล็อบบี้ต้อนรับสุดอบอุ่น พร้อมมีพื้นที่นั่งทำงานให้ด้วย มี Drop Store ที่เป็นจุดรับส่งพัสดุส่วนกลาง มี Food Drop ที่เป็นพื้นที่ส่งอาหารแยกสัดส่วน และยังมี EV Charger Station ให้ด้วยค่ะ
ที่ชั้น 2 ถึงชั้น 5 จะเป็นที่จอดรถนะครับ และนี่เลยคุณนาย ชั้น 6 เราจะพบกับส่วนกลางขนาดใหญ่ ไฮไลท์ของเขาก็คือสระว่ายน้ำความยาวระดับ Olympic size เลยนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า Olympic pool มีความยาวกว่า 50 เมตรเลยทีเดียว ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างจริงจังเลย และใกล้ๆกันก็จะมีฟิตเนสขนาดใหญ่เลยนะครับ มีทั้งโซน boxing ลู่วิ่ง มีเครื่องออกกำลังกายขนาดใหญ่ พร้อมกับเครื่องออกกำลังกายอื่นๆที่ครบครันเลย พร้อมด้วย board game room ที่ให้ลูกบ้านมาเล่นเกมสนุกสนานตรงนี้กันได้เลยนะครับ และยังมี Aerobic and Yoga Room Steam Room ให้ได้ใช้บริการกันด้วย
ที่ชั้น 7 ถึง 29 จะเป็นห้องพักอาศัย และขึ้นมาที่ชั้น 30 จะเป็น Co-living Space ขนาดใหญ่ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ให้ได้มานั่งพักผ่อน มานั่งทำงานกัน เปิดรับวิวสวยงามอลังการรอบด้าน และยังมีพื้นที่สีเขียวสวยๆให้เราได้มารับลมชมวิวสวยๆของย่านเอกมัยพัฒนาการ และที่ชั้น 30 เองนี้ยังมีส่วนของห้องพักอาศัยอยู่อีกด้วยนะคะ
เดินถัดมาผ่านสวนผ่าน lake นะครับ เข้าสู่อาคาร B อาคาร B ก็จะมีทั้งล็อบบี้ Drop Store Food Drop EV Charger Station เช่นเดียวกัน แต่เพิ่มความพิเศษด้วย Street Basketball ครับ โอ้โห ห้องนี้นะครับ ต้องถูกใจวัยรุ่นที่ชอบออกกำลังกายอย่างแน่นอนเลย
ที่ชั้น 2 ถึง 4 จะเป็นที่จอดรถ และขึ้นมาที่ชั้น 5 จะเป็น Fun Pool เหมือนสวนน้ำแบบ Fun and Adventure พร้อมเครื่องเล่น อู้หูถูกใจคุณน้องๆ หนูๆ อย่างแน่นอนค่ะ มี game area ด้วย ขึ้นมาที่ชั้น 6 ถึง 26 จะเป็นชั้นพักอาศัย และมาว้าวกันต่อที่ชั้น 27 โดยที่ชั้นนี้จะมีทั้งห้องพักอาศัยและส่วนกลางสุดว้าว อย่าง Sky Lounge Live Studio และ Private Meeting Room พร้อมสวนสีเขียวสีสวยอีกด้วย เหมาะสำหรับเป็นพื้นที่ Work and Relax สำหรับคนยุคใหม่จริง ๆ ค่ะ
That you want me in the morning. Looking at me from that point of view. Lightning in a bottle, I've been searching for somebody just like you.
ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ 35.5 ตารางเมตรค่ะ ถือเป็น one bedroom ที่มีขนาดใหญ่ อยู่สบายสไตล์ศุภาลัย ฟังก์ชันครบ แบ่งเป็นสัดส่วน พร้อมกับความสูงถึง 2.7 เมตร สูงโปร่งอยู่สบายมาก ๆ เลยค่ะ
เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของศุภาลัยเลยนะครับ ที่ให้ห้องพักเราเนี่ยขนาดใหญ่ โปร่งโล่ง อยู่สบายได้แบบยาวๆเลย อย่างห้องนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาในห้องนะครับ จะพบกับโซน living ขนาดใหญ่ก่อนเลยนะ ตรงนี้ถือเป็นพื้นที่โล่งที่เราสามารถดีไซน์มุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ตามใจต้องการ อย่างบริเวณหน้าห้องเนี่ยเราก็สามารถวางชุดโต๊ะรับประทานอาหารสัก2ที่นั่ง ถัดมาครับวางโซฟาชั้นวางทีวี ติดทีวีจอใหญ่ๆได้เลย ระยะห่างเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับ และเดินเชื่อมต่อไปด้านนี้ก็จะเป็นโซนครัวนั่นเอง ห้องนี้ได้ครัวปิดด้วยนะคุณนาย โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาให้ครบเลย ตัว hood ดูดควันก็เป็นระบบดูดทิ้งออกนอกอาคารด้วย เราสามารถทำอาหารได้อย่างจริงจังเลยนะครับ backsplash แล้วก็ตัวพื้นก็เป็นกระเบื้อง สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย และครัวห้องนี้เราสามารถใส่เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟแล้วก็เครื่องซักผ้าฝาหน้าครับผม
ห้องน้ำก็สวยงามพรีเมียมน่าใช้งานมากๆเลยค่ะ อ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ ฝักบัวอาบน้ำจัดมาให้ครบ สังเกตดูนะคะก๊อกน้ำสายชำระฝักบัวอาบน้ำจะมาแบบสีดำด้านจากเฮเฟเล่พรีเมียมที่สุดเลยค่ะ กระจกสองหน้าบานใหญ่ ฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งโครงการก็มีมาให้ เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีมาให้พร้อม และพิเศษสุดๆกับสุขภัณฑ์ที่มาในรูปแบบ touchless flush ง่ายสะดวกสบายต่อการใช้งานสุดๆค่ะ
ถัดมาครับเรามาเดินหาแสง เดินหาช่องแสงนะครับคุณนาย บริเวณติดกับช่องแสงตรงนี้นะครับจะเป็นโซนนอนของเรานั่นเอง โดยโครงการจะมีการแบ่งกั้นโซน living กับโซนนอนด้วยประตูกระจกบานเลื่อนทำให้เกิดความเป็นสัดส่วนในการใช้งานนะครับ โดยโซนนอนของเรามีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะ จะวางเตียง 5 ฟุต 6 ฟุตก็ยังได้ วางตู้เสื้อผ้าสักนิด โต๊ะเครื่องแป้งสักหน่อย แถมปลายเตียงก็ยังสามารถติดตั้งทีวีได้ด้วยนะครับ โครงการมีการเดินระบบสายอากาศ แล้วก็ปลั๊กไฟเราไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และห้องนอนนี้ยังมาพร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่
แต่ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในห้องนอนนะคะ เราจะพบกับมุมอเนกประสงค์ตรงนี้ ซึ่งคุณนายจะขอเรียกว่า Me Corner ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราสามารถสร้างสรรค์ได้ตามใจเราต้องการ จะทำเป็นห้อง work from home เป็นห้องสตูดิโอไลฟ์สดขายของก็ยังได้ และพื้นที่ตรงนี้ก็จะติดกับช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ เปิดประตูออกไปตรงระเบียงไปชมนกชมไม้ก็ได้ค่ะ
เรียกได้ว่าห้องนี้นะครับเป็น one bedroom ขนาดใหญ่ อยู่สบาย อยู่ได้แบบยาวๆ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิตใจกลางเมืองมากๆเลยครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาห้อง one bed ขนาดใหญ่ เพื่ออยู่อาศัยยาวๆ หรือเพื่อรองรับการขยายครอบครัวในอนาคต คุณนายขอแนะนำห้อง one bedroom plus ขนาด 40.5 ตารางเมตร ห้องนี้เลยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับห้องนี้ก็คือห้องอเนกประสงค์ หรือเราเรียกว่าเป็นมุม Me Corner ของเราได้เลย จะเป็น collector นักสะสมของ หรือใช้ทำงาน hobby หรือ working แบบจริงจัง หรือจะปรับเป็นห้องนอน จิตปรารถนาอย่างไรทำตามใจเรียกร้องได้เลยครับ
ห้องนอนก็ถูกแบ่งแยกด้วยประตูบานผลัก เสริมความเป็นส่วนตัวให้เราได้อย่างดีเยี่ยม วางเตียงเบิ่มเบิ่ม6 ฟุต บิวตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆ เก็บของให้จุใจ หรือจะวางโต๊ะเครื่องแป้งก็ดูลงตัวจริงๆค่ะ และห้องนี้ก็ติดกับช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ พร้อมกระจกบานกระทุ้ง เปิดรับลม ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ
และปิดท้ายด้วยพื้นที่ใจกลางห้องตรงนี้นะครับ เราก็สามารถทำเป็นมุมการใช้ชีวิต ดูหนังฟังเพลงทานข้าวได้ตามใจ มีพื้นที่ครัวปิด ทำอาหารได้อย่างจริงจัง พร้อมกับห้องน้ำที่ออกแบบได้อย่างสวยงาม และมีฟังก์ชันการใช้งานครบครันเช่นเคยครับ
โอ้โห ห้องใหญ่อยู่สบายฟังก์ชันครบแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว
ไม่มีไม่ได้แล้ว SUPALAI PARC เอกมัยพัฒนาการ คอนโดใหม่ที่ให้พื้นที่ส่วนกลางที่มากกว่า ให้การพักผ่อนที่หลากหลายกว่าเดิม มีพื้นที่สีเขียวกว่า 4.5 ไร่ มี Lake Parc ขนาดใหญ่ใจกลางโครงการ ให้ส่วนกลางครบที่สุดและเยอะที่สุดในย่านนี้เลยครับ
มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆถึง 2 สระ full fitness ขนาดใหญ่และอื่นๆอีกมากมาย พร้อมการออกแบบห้องพักให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว มีห้องพักหลากหลาย เริ่มตั้งแต่ห้องสตูดิโอไปจนถึง 3 ห้องนอน ขนาด 30-100 ตารางเมตร แถมยังโปร่งโล่งอยู่สบาย ด้วยเพดานสูงถึง 2.7 เมตรเลยค่ะ
ที่นี่มาพร้อมกับนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ Modern Living อาทิเช่น Storage Drop Store และ Drop Delivery เป็นต้น และห้องพักทุกแบบก็จะมีมุมอเนกประสงค์ มี corner ให้เรารังสรรค์พื้นที่ใช้สอยได้ตามใจต้องการเลยนะครับ
ทำเลเอกมัยพัฒนาการ ถือเป็นทำเลศักยภาพ เชื่อมต่อทุกการเดินทาง เข้าสู่ย่านไลฟ์สไตล์อย่างเอกมัย ทองหล่อ หรือย่านธุรกิจอย่างเพชรบุรี อโศก สุขุมวิท รัชดา พระราม 9 ก็คล่องตัวมากเลยค่ะ
ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนฉลองรัชและ Airport Rail Link รามคำแหง พร้อมกับมี Shuttle Service รับส่งลูกบ้านถึง Airport Rail Link เลยนะครับ และขอบอกเลยว่าทำเลดีงามและส่วนกลางอลังการแบบนี้ ราคามาเริ่มเพียง 1.89 ล้านบาทเท่านั้น จะอยู่อาศัยเองหรือลงทุนระยะยาวก็คุ้มค่าและน่าอยู่มากๆเลยครับ
โครงการนี้ถือเป็นโครงการแรกของศุภาลัยที่ให้การรับประกันโครงสร้างนานถึง 10 ปี และมีการรับประกันในส่วนของพื้นที่ห้องพักลูกค้านานถึง 3 ปีอีกด้วยนะคะ
วันนี้นะครับสำนักงานขายเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้ว โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I know that you want me in the morning. Looking at me from that point of view. Lightning in a bottle, I've been searching for somebody just like you. Pillow talking late night conversation. Darling, someone noise say 4 for 2. Baby, that's the only reservations, yeah. Somebody just like you. Somebody just like you, just like you, somebody just like you. Somebody just like you, just like you, somebody just like you.